อุ๊ย <laughs> นี่ไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาปลูกโคโลคาเซียลงดินกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีเพราะว่าหลังฝนตกเลยนะคะโอ้โห มาละตัวป่วนนะคะเป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคนแล้วดินบริเวณนี้ที่เราหมายมั่นปั้นมือนะคะว่าอยากจะทำเป็นบึงโคโลคาเซียนะคะทุกคนก็มีน้ำเจิ่งนองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเหมาะมากๆเลยที่จะลงปลูกโคโลคาเซียนะคะแต่ว่าปัญหาหนึ่งของเราที่ไม่ได้นำโคโลคาเซียมาลงปลูกสักทีนั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าศัตรูสี่ขานั่นเองค่ะชอบมาคุ้ยเขี่ยนะคะเราเลยได้ทำการทดลองค่ะนำร่องนะคะโดยนี่เลย ต้นนี้เป็นโคโลคาเซียบอนจระเข้นะคะที่เราลื้อแม่ออกมาเราทดลองนำมาปลูกไว้ค่ะเพื่อสังเกตดูว่าสี่ขานะคะสุนัขของเราเนี่ยมันจะมาคุ้ยหรือเปล่านะคะผลปรากฏว่าปลูกมาได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะคะสุนัขของเราไม่ให้ความสนใจกับเจ้าโคโลคาเซียจระเข้ที่ปลูกอยู่ตรงนี้เลยนะคะเราก็เลยเบาใจได้แหละว่าถ้าเรานำโคโลคาเซียอีกห้าต้นมาปลูกนะคะ ก็น่าจะ เจริญเติบโตได้นะคะทุกคนซึ่งโคโลคาเซียที่เราจะนำมาปลูกวันนี้นะคะทุกคนเป็นต้นที่เราชำไว้แล้วนะคะก็มีฟาโรนะคะมีแนนซี่นะคะมี แบ็คโครัลนะคะมีไวท์ลาวาแล้วก็มีแบล็คเมจิกค่ะ อ่ะโอเคเรามาเริ่มปลูกกันได้เลยค่ะ มาส่องรอละจะรอดไหมเนี่ย นี่นะคะทุกคนนี่เลยคือพื้นที่นะคะน้ำกำลังดีเลยดินกำลังนุ่มเลยนะคะทุกคนเนี่ยถ้าออกมาดูภาพไกลๆนะคะเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยแหละที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าจะปลูกโคโลคาเซียไว้นะคะส่วนตรงนั้นน่ะเป็นกองดินนะคะที่เจ้าสี่ขาเนี่ยชอบมาเล่นกันนะคะเราก็หวังว่าจะทำเป็นแบบเนินแบบเกาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีโคโลคาเซียล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่แน่ว่า จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> โอเคแต่ว่าเจ้าต้นนั้นที่เราปลูกไว้นะคะเขาก็ไม่มาคุ้ยเขี่ยเลยนะเขาไม่มาสนใจเลยนะคะ ก็ยัง โอเคนะคะนี่ นี่เลยบอนจระเข้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันเลยนะคะเดี๋ยวจะประเดิมด้วยตรงนี้เลยนะคะทุกคนต้นแรกขอเป็นแบล็คเมจิกแล้วกันเนาะเนี่ยแล้วเราก็จะปลูกแบบว่า เรียงนะคะไปทางนี้ก่อนเลย อ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยค่ะในส่วนของดินนะคะทุกคนมันเหมาะเหม็งอยู่แล้วนะคะคือดินมันอ่อนนุ่มอยู่แล้วเนาะเราสามารถขุดหลุมนะคะทุกคน แล้วก็นำ บอนของเราลงไปปลูกได้เลยนะคะก็คือ ไม่มีการเตรียมดินใดๆทั้งสิ้นนะคะปุ๋ยเอยอะไรเอยก็ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวเราค่อยมาบำรุงในภายหลังได้นะคะทุกคน อืม ก็ขุดหลุมนิดนึงนะคะ ก็โชคดีที่มันเป็นหลังฝนตกเนาะ ดินมันก็เลยนิ่มๆนะทุกคน อ่ะ เนี่ยเราก็ได้หลุมประมาณนี้ละ ง่ายๆเลย แล้วก็นำแบล็คเมจิกนะคะ นี่อันนี้ โอ้โห ราก ดูรากนะทุกคน รากปังไม่ไหวจ้า คือชำไว้นานแล้วนะคะ รากคือปังไม่ไหวอะ จะออกจากกระถางได้ไหมเนี่ย โอ้รากมันรุงรังมาก เป็นการปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกง่ายๆดิบๆเลย สำหรับเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่มีพื้นที่ที่บ้านนะคะ ว่างๆอยู่ ไม่รู้จะปลูกประดับอะไรดีนะคะ โคโลคาเซียเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ดูทุกคน <laughs> รากขาดออกมาไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารากมันก็เยอะอยู่นะทุกคน โอเค แล้วก็ลงปลูกได้เลยจ้า คุยดินมาพูนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาดามเขาด้วยนะ นี่เรียบร้อย ต้นแรกของเราแบล็คเมจิกนะคะ ง่ายมากๆเลย คุยดินเข้ามาหน่อยนะคะ สาเหตุที่ปลูกทีละแถวไปก่อนนะคะ ทำไมไม่ปลูกเป็นแถวยาวไปเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละเพื่อดูเชิงนะคะ ทุกคนอย่างเชิงนะ ว่าน้องหมาของเราเนี่ยจะมายุ่งวุ่นวายหรือเปล่านะคะ ถ้าถ้าไม่มายุ่งวุ่นวายถ้าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ พิจารณาขยายนะคะ การปลูกในลำดับต่อไป ในส่วนของหลุมนี้นะทุกคนเราได้ทำการทดลองคุ้ยหลุมไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอา ต้นไม้ลงได้เลย อันนู้นแบล็คเมจิกใช่ไหม อันนี้จระเข้ อันนี้ขอเป็น อ่อมโคลอนละกันเนาะ ชึบ นี่ทุกคนดูโคลอนอะ อันนี้คือแช่น้ำไว้นะคะ โคลอนอะคือรากแบบ ฟูมากนะ อ่ะ ลงปลูกได้เลยจ้ะ เพราะบางทีเราปลูกแต่ในกระถางเนาะทุกคน เราก็จะบางทีเหมือนไปจำกัด ฟอร์มของเขานะคะ ทั้งที่ที่จริงเนี่ยเขาสามารถมีฟอร์มที่ใหญ่โตมโหฬารได้นะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าโคโลคาเซียเนี่ยเขาเป็นพืชที่แบบว่าขยายพันธุ์ได้ไว แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ รากหากินได้ไกลมากเก่งมากนะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะปลูกลงดินนะคะ พื้นที่ก็ขอให้เป็นพื้นที่ที่ ที่ เหลือนะ พื้นที่ที่แบบว่าไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะคะ ก็คือเอาไว้ปลูกประดับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เพราะเราก็อยากจะเห็นฟอร์มของ โคโลคาเซียแบบว่าฟอร์มฟอร์มลงดินที่แบบใหญ่ๆบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวหาไม้มาค้ำนะคะ เอานี้ค้ำไว้ก่อน ต้นต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเนินหน่อยเนาะ ก็ค่อนข้างเป็นดินที่น้ำยังท่วมไม่ถึงนะคะ อันนู้น แบล็คเมจิกแล้วดำ เขียว ดำ อันนี้เขียวแล้วกันนะคะ ขอเป็น ฟาโรห์แล้วกันนะ นี่คือฟาโรห์นะคะ ที่เราชำไว้ อ่าฟาโรห์เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นไวท์ลาวาแล้วกันนะคะ นี่เลย ขุดหลุมไว้แล้ว จุ้มลงไปเลย เฮ้ย ด้วย ลาวาเรียบร้อยมา เหลือต้นสุดท้ายก็คือแนนซี่ค่ะแนนซี่เราจะ ลงตรงไหนดีนะ แนนซี่เดี๋ยวลงตรงนี้แล้วกันค่ะ เอ้ย นี่เลยแทนที่นี้เลย อ่ะ ไม่ไหว ดูรากแนนซี่นะทุกคน ปังปุริเย่มากเลยนะคะราก นี่ก็คือปัญหาของการชำนานจนเกินไปนะทุกคน รากเยอะจนแบบว่า นี่เลย แต่ก็ถอดมาได้หมดนะจ๊ะโอเค เย้ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาดามทุกต้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงนี้ถ้าฝนตกต่อเนื่องนะ ดินตรงนี้ยังจะยังนิ่มต่อไปนะคะ ไม่งั้นถ้าเจอลมเดี๋ยวมันจะโอนเอ็นได้เนาะ เพราะรากยังไม่ยึดนะคะ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาดามทุกต้นเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกโคโลคาเซียลงดินของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็รอดูความสวยงามที่จะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะคะ ถ้าไม่โดนสุนัขทำลายไปซะก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ